หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เฮ้ย มันหายไปไหนวะนี่เนา
ก็นั่นน่ะสิพ่อ แต่นางว่านะ เราขับวนๆไปก่อน ถ้าเกิดเจอรถสายฟ้าจอดตรงไหนก็หลังนั่นน่ะสิพ่อ
ไอ้โจรสมัยนี้เนี่ยมันชั่วช้าเร็วมากเลยนะพ่อนะ มันมาถึงในบ้านเราเลยนะพ่อ
สิ
กุหลาบ กุหลาบ กุหลาบฉันมาแล้วกุหลาบ กุหลาบฉันมาถึงแล้ว กุหลาบ กุหลาบ
เงียบเงียบเลยเงียบ เฮ้ย ไหนบอกว่าจะมาคนเดียวไง
ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันมาคนเดียว
นายนี่มันจริงๆนะ
รีบๆเปิดประตูก่อนดิเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็น
อ๋อ
พี่ เบาๆพี่เบาๆเดี๋ยวพี่สายฟ้าฟื้น
โอ้โหตัวหนัก
เฮ้ย นี่มันคุณสายฟ้านี่แล้วคุณสายฟ้าเป็นอะไรอ่ะพามาที่ทำไม
โอ้ยเดี๋ยวค่อยถามนะ ช้าๆพี่ช้าๆ
โอ้โหหนักไม่ใช่เล่นเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อย
ค่อยฟ้าฟื้นแล้วพี่
ไอ้ไอ้ไอ้สองนี่
เฮ้ยพี่เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยฮะ
เออ ไอ้บัส
เอ้ยพี่สายฟ้าผมขอโทษพี่
ไปไหน
ผมขอโทษพี่ไอ้บัสผมขอโทษพี่
ทำบ้าของแกวะตีฉันทำไมวะ
จะไปทำแบบนี้แล้วพี่จะยอมมาไหมเนี่ย
พี่สายฟ้า พี่สายฟ้านี่ผมขอร้องนะพี่พี่ช่วยเข้าไปคุยกับน้องสมหวังอีกสักครั้งนะ นะพี่
พี่นะได้โปรดเห็นกับพวกเราเถอะพี่นะ
ใช่ใช่อุตส่าห์หาทางมาถึงที่นี่นะพี่นะพี่
นะพี่ นะ
กูฉันบอกพวกแกแล้วไง ว่าจะพูดสักกี่ทีอ่ะสมหวังก็ไม่กลับมาหรอก
โอ้โหพี่ครั้งนี้ไม่ลองมันจะรู้ไหมเนี่ย
อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วนะพี่
เออ
นะพี่ขอละ
โอ้ย โอ้
เฮ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่รถสายฟ้าเปล่าวะ
ใช่สิ
เร็ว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 
ใช่เลยใช่
เร็ว
จ้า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 
เฮ้ย รถพ่อเฮ้ย
สายฟ้า สายฟ้า
ฟ้าสิสายฟ้า
สายฟ้านี่พ่อเฮ้ยสายฟ้า
ตายแล้ว
สายฟ้าเป็นไรบ้างลูกฮะ เอ็งบอกพ่อมาถึงนี่นะใครทำอะไรเอง
พ่อผมไม่เป็นไรพ่อ ปลอดภัยดี
นี่มากันทั้งวงเลยเหรอคะเนี่ย
ก็ใช่สิ
ฮะ พวกแกเองเหรือเนี่ยฮะทำบ้าอะไรกันวะฮะ
ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วพ่อ กลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เล่นบ้าอะไรกันวะ ข้าหัวใจแทบจะวายอยู่นั่นนะไว้
นั่นน่ะสิเนี่ยถ้าเกิดพ่อหัวใจวายขึ้นมาจะทำไงซิฮะเล่นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่จะเตะ
ไปพ่อกลับบ้าน
ไอ้บ้าให้ปล่อยไงไม่ได้ไอ้สำลีไอ้ปล่อยไฟกินบ้าเหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ
ไม่พอแล้ว
เฮ้ยทุกคนมาที่นี่กันได้ไงครับ
น้องหวัง น้องหวัง เป็นไรเปล่าลูก
ไม่จะว่า
แล้วพูดที่ใครอ่ะ
นี่ตกลงใครพาพวกอามาถึงที่นี่ครับ พี่สายฟ้าครับ ที่พี่สายฟ้าพาพวกเรามาถึงที่นี่เนี่ย ก็เพราะว่าพี่สายฟ้า มีอะไรบางอย่างอยากจะบอกกับน้องสมหวังครับ
ไอ้บัส เงียบไปเลยนะฮะ
มีอะไรอีกวะสายฟ้า คราวที่แล้วเราก็คุยรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ใช่ไง ไม่มีอะไรแล้ว
พี่สายฟ้าเดี๋ยวก่อนพี่ พี่สายฟ้า
อะไรวะไอ้บัส
พี่ที่ผมพาพี่มาถึงที่นี่เนี่ยก็เพื่อให้พี่คุยกับน้องสมหวังดูอีกที ทำไมพี่พูดแบบนี้
นี่แกฉันพูดอีกกี่ครั้งวะไอ้บัสฮะ ฉันบอกแล้วไง ว่าถึงยังไงอะ สมหวังก็จะไม่กลับไปที่วงวัฒนยูอีกแล้ว
ทำไมล่ะพี่ พี่อยากให้วงเรายุบไปแบบนี้เหรอ
ก็เพราะสมหวังก็เป็นพยานในคดีฆาตกรรมไง
ฮะ
แล้วตอนนี้ เขากำลังถูกพวกคนร้ายมันล่าตัวอยู่
จริงเหรอนางสมหวัง
จริงครับ และกุหลาบก็เป็นตำรวจที่คอยคุ้มกันสมหวังอยู่
ฮะกุหลาบเป็นตำรวจ
อุ้ยโอ้โห
ตำรวจ น่าจะบอกกันบ้างนะ ที่มันผ่านมาเนี่ยวีรกรรมของฉันเอ้ยของผม ลืมลืมไปบ้างก็ได้นะ
สายไปแล้วล่ะเดี๋ยวนายโดนดีแน่
โอ้โห สมหวัง แสดงว่าที่ผ่านมา สมหวังอะ เสี่ยงอันตรายเพื่อวงเรามาตลอดใช่ไหมสี
แบบนี้ก็ หมดหวังที่จะ กลับไปเป็นนักร้องที่วงเราแล้วใช่ไหม
ข้าขอโทษเองด้วยนะสมหวัง ที่ข้าเอาชีวิตของเองมาแขวนไว้บนเส้นด้ายแบบนี้ ในเมื่อความจริงมันเปิดเผย ข้าก็จะขอกลับไปชดใช้ในสิ่งที่ข้าได้ทำลงไป สมหวัง ข้าไปนะลูก เองรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ดีๆนะลูกนะ
หมวดไปไหนอะคะ เออหมวด